ครับผมหนุ่มสุทนรุ่งธัญรัตน์ขณะนี้ผมอยู่ที่บริเวณถ้ำรงของอำเภอบ้านลาดจังหวัดเพชรบุรีครับภายในบริเวณแห่งนี้ต้องบอกท่านผู้ชมเลยครับว่าต้องมาเที่ยวเพราะว่าบริเวณถ้ำรงเป็นถ้ำเล็กๆแต่สิ่งสำคัญก็คือองค์หลวงพ่อดำเขาถือว่าเป็นพระพุทธรูปศักดิ์สิทธิ์ของจังหวัดเพชรบุรีอีกหนึ่งองค์ เหตุผลที่เขาเรียกองค์หลวงพ่อดำเพราะว่าพระพุทธรูปองค์นี้นี่มีอายุเกิน หนึ่งพัน ปีก็น่าจะเป็นในสมัยทวารวดีเพราะว่าการสร้างในสมัยนั้นเนี่ยนะครับที่เรียกว่าหลวงพ่อดำเป็นพระพุทธรูปยืนปางห้ามญาติเนี่ยเขาสร้างด้วยอิฐที่เอามาทุบนะครับและผสมผสานกับกับที่เขาเรียกว่าชันหมากเพราะว่าในสมัยก่อนบริเวณนี้เชื่อว่ามีพลูมีหมากเยอะมากเมื่อเอาชันหมากมาผสมแล้วเนี่ย อัญเชิญขึ้นประดิษฐานเนี่ยองค์ท่านเนี่ยก็จะออกคล้ายๆเป็นสีน้ำตาลเข้มแต่ชาวบ้านเรียกว่าหลวงพ่อดำเขาถือว่าเป็นพระพุทธรูปศักดิ์สิทธิ์นะครับถ้าเผื่อท่านมาเที่ยวอำเภอบ้านลาดจังหวัดเพชรบุรีพลาดไม่ได้ต้องแวะมาที่ถ้ำรงแห่งนี้พอเสร็จจากถ้ำรงท่านกราบบูชาขอพรสิ่งศักดิ์สิทธิ์ภายในถ้ำรงแห่งนี้โดยเฉพาะอย่างยิ่งองค์พระพุทธรูปก็คือหลวงพ่อดำเสร็จแล้วก็เข้าไปในวัดถ้ำรงขอพร พระเกจิอาจารย์แต่ตอนนี้ท่านมรณภาพไปแล้วนั่นก็คือหลวงปู่เทพครับมาเที่ยวครับจังหวัดเพชรบุรีโดยเฉพาะอย่างยิ่งถ้ำรงที่อำเภอบ้านลาดจังหวัดเพชรบุรีครับ